เนาะ ใส่รองเท้าก่อนเลยลูกใส่รองเท้าเร็ว
เอาตัวนี้
ได้อะมันเป็น
เดี๋ยวถ่ายรูปกัน
ตัดได้
นั่นในตายถ้ามันอยู่นั่นปู่ตายไปแล้วเออ
แต่มันลัด
อืม
ตัดได้
ถ่ายรูปกัน
เที่ยวปลายไปเลยเดี๋ยวที่มันไม่ได้ตัด
ถ่ายรูปกันนี้
อืม
ตรงนี้ถ่ายรูปกันตรงนี้
นู่นไปอยู่ข้างน้องไปอยู่ข้างน้อง
ตังวี่เดี๋ยวฉันเก็บ
ถ่ายรูปกัน
ไปอยู่ข้างน้องลูกตัวนี้ก็มันขึ้นกล้องจัง <laughs> ดู
ถ่ายรูปกัน
น้อง
เอารถมาบ้างไหมอะ
เอ้ยล่วงเด่นเข้าไป
<laughs> เรื่องเด็ด
เรามันติดตามปุ๊บเดียวนี่
ไอ้วันหนังแล้ว พี่ทิ้งเข้าไปเลย เอาใส่เข้าหัวเอง
คือว่าแต่จันทราแล้ววันนี้
เรื่องเด็ด ยิ้มเลยที่ยิ้มเลยเนี่ยก็ น้ำจืดวันนี้วะสิ น้ำจืดจังวันนี้
ถ่ายรูป
ถ่ายรูป
แต่เลี่ยนนานก็ตาตุ้ยเลย นึกเอียอยู่ร้านปัตตาเลียน
โอ้
ระวังนะระวังนะ
คนอย่างนี้นะแกไม่แนวไปรับ
มือนู่ช่วยมาดู ไม่เกี่ยว
เป็นไม่ต้องตกใจ
ยกมือไหว้เรียบร้อยแล้วจับได้
ไปเล่นกับพี่ปูนั่นไปแล้วไป
ผมมาวะเนี่ย